สบายดี LT Vision เหมือนคนละโลก นครหลวงเวียงจันทน์เงียบเหงา หลวงพระบางม่วนซื่น บุญปีใหม่ลาวในสถานการณ์โควิด ทางการได้ผ่อนปรนให้เมืองท่องเที่ยวได้มีการกินดื่มเล่นน้ำ แต่นครหลวงเวียงจันทน์มีกฎคุมเข้มเรื่องโควิดครับ ฉะนั้นนครหลวงเวียงจันทน์ในช่วงบุญปีใหม่ลาว จึงมีการทำบุญสรงน้ำพระในวัด และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่มีการขับรถมาเล่นสาดน้ำเหมือนหลวงพระบาง และเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมากองพันป้องกันเคลื่อนที่ตำรวจ และกองบัญชาการทหารนครหลวงเวียงจันทน์ได้ออกลาดตระเวนความสงบเรียบร้อยตามถนนหนทาง ทางการห้ามไม่ให้มีการตั้งกลุ่มเล่นน้ำบนถนน และจับกุมกลุ่มเปิดเพลงเสียงดังก่อความรำคาญ ในโซเชียลลาวจึงนำภาพตำรวจทหารลาดตระเวนในนครหลวงเวียงจันทน์เปรียบเทียบกับภาพการเล่นน้ำในนครหลวงพระบาง แล้วมีข้อความว่าเหมือนอยู่คนละประเทศ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี